อันนี้จะเป็นตัว Meeting Pod ที่เมื่อกี้พูดถึงนะคะ ก็คือถ้าตอนนี้ออฟฟิศเนี่ยใน ในพวกเอ่อในในเทรนด์ของเราหลังโควิดเนี่ยออฟฟิศส่วนใหญ่เนี่ยบางทีก็คือมันเป็น Open Space อะค่ะ ก็คือเหมือนกับไม่รู้ว่าเคยเกิดขึ้นไหมว่าเอ่อห้องทำงานของแต่ละท่านเนี่ยบางทีเราจะรับโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่อยากให้คนข้างๆมันได้ยินน่ะใช่ไหมแต่ว่ามันมันไม่มีที่หลบอะไรเงี้ยเราต้องวิ่งออกไปคุยข้างนอกอะไรเงี้ยนะคะ ใช่ก็อันนี้เนี่ยเราก็เราทำ meeting pod ตัวนี้ค่ะ ก็จริงๆก็มันก็จะมีเอ่อ จุดประวัตถุประสงค์ก็อาจจะเข้าไปคุยโทรศัพท์ หรือว่าในยุคสมัยนี้ในการทำงานเนี่ยมันต้องมี Zoom Meeting หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะออนไลน์อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถเข้าไปอยู่ข้างในได้แล้วอย่างจูนเราก็จะมีหลายไซส์ค่ะ มีหนึ่งคน มีแบบสองคน มีแบบสี่คนเอาไว้นั่ง meeting เลยนะแต่ว่า Meeting Pod เนี่ยมันเป็นคอนเซปต์อย่างหนึ่งนะคะว่า คือลูกค้าเนี่ยเขาจะเอา Meeting Pod เนี่ยไปเทียบกับการสร้างการสร้างการสร้างห้องประชุมขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะจะจะบอกว่า Meeting Pod เนี่ยคอนเซปต์มันคือว่าสมมติสมมติวันเนี้ย เฮียจัวอยากได้ห้องประชุมให้มันตั้งอยู่ตรงเนี้ย เฮียจัวดีดนิ้วปุ๊บพรุ่งนี้ห้องประชุมมาตั้งอยู่ตรงนี้ได้เลยอะค่ะ คือมันเป็นคอนเซ็ปต์แบบนั้นก็คือคุณไม่ต้องสร้าง ก็เดี๋ยวมันมาประกอบ ดี ไอ วาย หน้างานเลยอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ ตอนที่เราย้ายออฟฟิศเพราะว่าบางออฟฟิศที่เช่าเอานะย้ายออฟฟิศเนี่ยตัวเนี้ยเอาไปได้ เอาไปได้ Meeting Pod เนี่ยก็คือติดตามเราไปได้